สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง Therunningboy นะครับ วันนี้ก็ จะมาเก็บ gain นะฮะพอดีช่วงนี้ก็ทำกิจกรรมกับ Dunker Runner นะครับ เรื่องการเก็บ gain ปกติผมก็จะไปเก็บอยู่ที่ตรงทางดำของเขาฉลากนะครับ ก็ได้ gain ประมาณ สองร้อยห้าสิบ นะครับ ก็ระยะไปกลับก็ประมาณ สี่กิโลครึ่ง วันนี้ผมจะลองเก็บบันไดตรงวัดพรมมาวาสดู ตอนเนี้ยนาฬิกาผมมันก็จะ จะความสูงจากน้ำทะเลเนี่ยครับ ตอนนี้ สี่สิบสาม นะครับ ผมจะลองเก็บ gain ดูว่า ถ้าถ้าขึ้นทางเนี้ยขึ้นลงเนี่ยจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ จริงๆ อย่างทางดำเนี่ยผมก็ใช้เดินขึ้นแล้วก็วิ่งลงเนี่ยก็ใช้รอบหนึ่งอยู่ที่ประมาณสัก ตีสัก สี่สิบ นาทีอะไรเงี้ยกำลังดีนะครับ ก็ได้ gain ประมาณ สองร้อยห้าสิบ เดี๋ยววันนี้จะมาลองดูว่าเนี่ยจากทางตรงวัดเอ่ยแล้วก็ขึ้นไปตรงบันไดเนี่ยจะได้ gain อยู่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วเราก็เราก็ความเหนื่อยล้าความเมื่อยล้ามันจะมากไหมถ้าเดินบันไดนะครับ ยังไงเดี๋ยวไปเจอกันตรงบันไดดีกว่านะครับ เราก็กำลังไปที่ตรง ตรงตีนบันไดนะครับ จากฝั่งนี้จะเป็นตีนบันได ตรงนี้ก็จะเป็นตรงนี้จะเป็นเราช่วงช่วงเดินขั้นที่แบบจะกว้างหน่อยนะครับ แต่หลังจากที่เนี่ยตรงตรงช่วงแรกล็อกมาเนี่ย ก็จะเป็นแบบบันไดถี่ๆนะฮะพอช่วงแรกก็จะก้าวได้ยาวหน่อยก็ผมว่าก็เปลืองพลังงานหน่อย อันนี้ก็จะมีบาร์ให้จับได้ตลอดทางนะฮะ ตอนนี้เกณฑ์ความสูงก็อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นะฮะ ก็สูงกว่าระดับน้ำทะเลตอนนี้ หกสิบเจ็ด ละ ไปเรื่อยๆ จริงๆก็วิ่งทางดำมา เก็บมาสี่เก็บมาสี่วันแล้วครับ เก็บมาได้ สี่พัน ก็รวมทั้งทางดำแล้วก็ไปทาง trail บ้าง แล้วก็มีขึ้นลง trail B นะฮะ แต่รู้สึก trail B เนี่ยเปลืองพลังงานมากเลย เพราะว่าจังหวะก้าวจังหวะวิ่งมันไม่สะดวกนะฮะ อันนี้ก็เหนื่อยใช้ได้เลยนะ ลองดูครับ วันนี้เราจะเก็บได้พันไหม แล้วก็ใช้เวลา มากน้อยเพียงใดนะครับ ปกติผมเก็บทางดำเนี่ยจะใช้เวลาอยู่ประมาณสักสองชั่วโมง เกือบเกือบสามชั่วโมงนี่ฮะ แต่วันนี้อากาศดีไม่ค่อยร้อนมาก เนี่ยเป็นบรรยากาศ อ้อคือผมลืมชี้ให้ดูนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นแยกระหว่าง ไป trail B นะ ฝั่งนี้จะไป trail B ได้ แล้วก็เป็น trail A ทางทางฝั่งนี้นะฮะ กะป่ะไปต่อ ก็เป็น step เล็กๆนะครับ แต่ฝั่งนี้จะเงียบไม่ค่อยมีคนหรอกครับ เท่าที่ผมสัมผัสมา ที่ผมเวลาผมมานะฮะ คนจะน้อยหน่อย คนจะนิยม ออกกำลังกายที่ทางดำกันนะฮะ เพราะว่าได้ระยะด้วย ได้ความชันด้วยนะครับ แต่วันนี้เรามาเก็บ gain เราก็เลยอยากรู้ว่า บันไดอ่ะ มันจะได้กี่ gain นะฮะ ไม่เคยลองจับนะ เคยแต่วิ่งมารวมๆฮึบ จริงๆก็ตอนนี้ก็ใกล้ถึงยอดแล้วนะครับ ไม่ไกล แต่เส้นทางนี้สวยนะฮะ ก็หมดตรงราวบันไดเนี่ยครับ ก็ขึ้นมาได้ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อย ตอนนี้สูงกว่าระดับน้ำทะเล หนึ่งร้อยนะฮะได้ Gain มาหกสิบ ก็ gain ดีนะ เก็บ gain ง่ายแล้วนะผมว่าตรงเนี้ย สวยด้วยครับเนี่ยดูบรรยากาศครับ ข้างบนนี้มันเย็นนะมันชื้นๆนะฮะ ก็มีมอสมีอะไรพอขึ้นมาถึงนี้ลมเย็นเลยครับ แล้วก็เริ่มจะไล่ไล่หลุดแนวต้นไม้มา ลมดีเลยครับ เนี่ยครับธรรมชาติสวยไหม เนี่ยผมพาขึ้นไปดูวิวด้านบน จะมีจุดชมวิวอยู่ทั้ง ตรงทางด้านนี้ก่อนแล้วกันนะ ทางนี้ด้านนี้จะเป็นตรงอ่างเก็บน้ำบางพระ ตรงฝั่งด้านอ่างเก็บน้ำนะแต่ก็ มองไม่เห็นอ่างเก็บน้ำดีนักจะอยู่ด้านนี้ อันนี้ก็จะเป็นพวกเนี่ย ไร่กล้วยหนองขาม จะอยู่ละแวกฝั่งนี้ ทางฝั่งด้านภูเขานะฮะแล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งจะมีหอพระอยู่นะครับก็ เคารพสักการะได้นะครับมากราบไหว้ได้ นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็น ฝั่งด้าน ทะเล นี่ฮะ นู่นฝั่งทะเล เกาะสีชังจะอยู่ตรงเกาะสีชังจะอยู่นู่นนะฮะ เกาะลอย แล้วก็มองเกาะลอยอยู่นี่นะฮะ แล้วก็เราก็มองเห็นท่าเรือแหลมฉบังด้วยนะครับ เป็นไงครับตรงเนี้ยได้ gain เจ็ดสิบดู gain ฮะ ได้ gain มาเจ็ดสิบผมว่า กับระยะทางแค่ สามสิบสองเมตรเองนะฮะไอ้สามร้อยยี่สิบเมตรนะครับ ก็ถือว่าเก็บ gain ได้ได้ค่อนข้างดีเลยครับเป็นไงกันบ้างครับ ถ้า อยากได้ gain ดีๆนะครับผมว่า ก็อาจจะได้กำลังขาด้วย ก็ลองดูนะครับตรงบันไดนะครับ ตรงด้านทางวัดนะครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง แล้วก็ขึ้นมาก็มีบรรยากาศดีๆมีวิวสวยๆให้ดูนะครับกับ gain เจ็ดสิบเมตรนะครับกับระยะสามร้อยยี่สิบเมตรนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะลองเก็บสักพันหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมมาเล่าความรู้สึก ความเมื่อยล้าที่แตกต่างกับทางดำนะฮะ อีกครั้งหนึ่งเพราะทางดำก็จะได้ประมาณขึ้นลงพันเนี่ยได้อยู่ได้ประมาณสักสิบแปดกิโล เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเก็บให้ได้พันแล้วเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังอีกทีนึง ห้าสิบ เกณฑ์ตอนนี้ความสูงระดับน้ำทะเลสี่สิบเก้านะครับ ได้เกณฑ์เจ็ดสิบเอ็ด เดี๋ยวรีพีทไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวจบมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง นี่บรรยากาศวัดนะครับ ระหว่างทางนะครับ ดูสิครับ จริงด้านหลังองค์พระครับ ก็ขึ้นเทรลขึ้นไปทางยอดได้เหมือนกันนะครับ ก็เข้าทางเทรลไป เนี่ยสองยอดได้มา หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดแล้วครับ เร็วนะครับ ระยะเพิ่งไป ศูนย์จุดเจ็ดสี่ เองครับ ลมเย็นมากครับข้างบน ลมดี อากาศดี มาเดินเป็นเพื่อนกันนะครับ ผมก็ยังไม่แน่ใจจะมาอีกไหมถ้าวันนี้โดนไปพันหนึ่ง ระยะก็ได้กิโลที่สี่หนึ่งหนึ่งนะครับ ก็ได้เกณฑ์มาประมาณห้าร้อยเก้าสิบแปดจริงๆได้เกณฑ์ ห้าเก้าแปดมาตั้งแต่ก่อนสี่กิโลนะครับก็ ทางบันไดนี่เกณฑ์ที่ตรงวัดพรหมวาสนะตรงเขาฉลากนะก็เกณฑ์ดีมากนะครับ แต่ก็ก็แลกกับความเหนื่อยล้าหน่อยแต่ก็ประหยัดเวลาไปกว่าทางดำไปได้เยอะนะครับเพราะว่าไม่ต้องมีกิโลนะครับก็เดินขึ้นเดินลงเนี่ยผมใช้เวลาอยู่ประมาณถ้าเดินต่อเนื่องนะถ้าไม่ได้หยุดหรือไม่ได้เล่นนะ ก็ประมาณสักสิบนาที ก็ ประมาณสี่ร้อยเมตรกับกับเกณฑ์ประมาณหกสิบหกนะครับก็ขึ้นลงนะขาละสองร้อย ก็เดี๋ยวครบพันแล้วเดี๋ยว มาปิดคลิปอีกทีหนึ่งตอนนี้ก็ได้ไปหกร้อยแล้วครับขาดอีกหน่อยนึงเจอกันลิงลิงลิง สนสนสนมากสนมากๆก็ จะขอปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะยังไงเดี๋ยว ให้ดูสกอร์ ที่ ที่เกณฑ์ หนึ่งพัน นะครับเพราะว่านี้ตั้งใจจะเก็บพันหนึ่ง ตอนนี้ได้มาเจ็ดร้อยสามสิบสี่แล้วครับ ก็บนที่ความสูงก็ห่างกับน้ำทะเลหนึ่งร้อยสิบนะครับ ก็ตอนนี้กิโลก็ สี่จุดเก้าสาม นะครับ ใช้เวลาไปสองชั่วโมงพอดีเลยครับ Average pace ก็ประมาณ ยี่สิบห้าจุดสองเจ็ด นะ ณ ตอนนี้นะครับ ก็คือใช้เวลาประมาณ ยอดหนึ่งประมาณสัก สิบ นาทีโดยประมาณ ตอนเดินสักรอบที่หก รอบ รอบที่หก รอบที่เจ็ด รอบแรกๆผมเดินไปเล่นไปนะ เล่นโทรศัพท์ไป ถ่าย vlog ไป ทำนู่นทำนี่ไป ก็ยังสนุกอยู่เรื่อยๆ แต่เนี่ยพอ พออันนี้ขึ้นมารอบที่สิบเอ็ดละ ก็รู้สึกได้เลยว่า โอ้โห เมื่อยตึงล้าขึ้น ขึ้นพอสมควรเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผม ขาด gain ไม่มากละ อีกประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ ได้ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวพยายามเดินให้จบก่อนมืดนะฮะ เพราะว่าข้างล่างเป็น เป็นป่าช้าด้วย ก็ไม่อยาก ไม่อยากจบดึกนัก ยังไงก็จะขอปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะ ตอนนี้ก็ หกโมงเจ็ดนาทีละ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน vlog ถัดไปนะครับ แล้วถ้าใครอยากเก็บ gain นะครับ ผมรู้สึกว่า ทางบันไดมัน มันเกิดความเมื่อยล้า มันอาจจะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ มันสู้เหมือนทางดำที่เราไปวิ่ง เรายังได้วิ่งได้สนุกกับมันฮะ ตอนนี้จริงๆอะแต่ gain มันได้มากเลยครับ ถ้า ถ้าขาแข็งแรงอะผมก็มองว่าเก็บบันไดก็ ก็ดี ก็ ก็ได้พัฒนากล้ามเนื้ออีกมัดนึง แต่ทางวิ่งทางดำก็เกิดความสนุกกว่า อันนี้มัน มันไม่ค่อยสนุกอะ พอหลายๆรอบมันเกิดความเหนื่อยล้า มันเกิดความ มัน มัน มันบรรยากาศเดิมหมดเลย มันก็ มันเหนื่อยล้ากับกล้าม กล้ามเนื้อมากๆเลย ยังไงก็ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยว vlog ถัดไปนะครับ น่าจะไปที่พัทยามาราธอนนะ วันที่ สิบเจ็ด นี้ วันนี้ก็วันที่ เจ็ด ละ อีก สิบ วันก็กะว่าจะเก็บ gain ให้อาทิตย์เนี้ย อาทิตย์ถัดไปก็ว่าจะพักละ ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน vlog ถัดไปนะฮะ เดี๋ยวเจอกันที่พัทยาครับ บ๊ายบาย ฝากด้วยครับ